นะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับจากภาพนี้นะฮะ สังเกตว่า Power Query นั้นสร้างเขาเรียกว่าเส้นเห็นไหมเส้นที่มาจาก Data Source เนี่ยเขาเรียกว่าจับมือกับ Data นะจับมือกับ Data ไว้
อืม
เวลาที่ Power Query จับมือกับ Data จะจับไปแน่น ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ได้ข้อมูลแล้วมา clean transform แล้วจับมือกับข้อมูลแล้วเราไปสร้างกราฟเนี่ยแล้วข้อมูลนั้น ย้ายตำแหน่ง ย้ายถัง ย้าย Folder นะครับ Power Query นั้นเส้นสัมพันธ์นี้ที่จับมือเอาไว้เนี่ยมันหลุดนะฮะอย่างที่อาจารย์ไก่ได้ถามถึง เราจะแก้ไขอย่างปัญหานี้อย่างไรนะครับ ตอนนี้นะครับกลับมาที่ Power Query หน้าจอที่ทุกท่านกำลังทำอยู่นะทุกท่านรออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ รออยู่ตรงนี้นะส่วนผมนั้นผมจะออกไป close นะครับ ตอนนี้ที่ผม close เนี่ยก็คือเป็นการปิดโปรแกรม Power Query เพื่อกลับมาที่หน้าโปรแกรมหลักก็คือ Power BI นะครับ ไม่ว่าจะโปรแกรมข้อมูลจะเสร็จหรือยังไม่เสร็จไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้เนี่ยอย่างที่คำถามคือว่าไอ้ไฟล์ที่ดึงมาจาก Excel นะฮะข้อมูลที่ดึงมาจาก Excel ตอนนี้มันย้ายและไปอยู่เครื่องของคุณนะฮะ เวลาเพื่อนส่งไฟล์ PBIX มาหรือ PBIX มาเนี่ยครับ แต่ว่าข้อมูลไม่ได้มาด้วยหรือมาแล้วเราไปวางคนละ Folder วิธีการแก้นะครับ ที่ Home Table นะครับจะมี Data Transform อยู่ตรงนี้นะครับเมนูที่เรียกว่า Transform Data สังเกตว่าจะมีเครื่องหมาย ลูกศรชี้ลงนะฮะเป็น caret เล็ก ๆ ชี้ลงนั้นสามารถ drop down ลงมาได้นะฮะเราจะเห็น option หรือทางเลือกว่า Transform Data เมนูอันแรก Transform Data ก็คือเข้าสู่โปรแกรม Power Query อันที่ 2 นี่แหละครับ ที่เป็นทางเลือกในกรณีที่ไฟล์เรานั้นถูกย้ายไปอยู่ Folder อื่น หรือย้ายไปอยู่เครื่องของเพื่อนนะครับ แล้วข้อมูลมันอาจจะ mislink ดังนั้นวิธีการแก้นะครับ เราจะมากดอันที่ 2 นี้ครับ Data Source Setting การกด Data Source Setting นี้จะทำให้เราสามารถ ทำการ change source เห็นไหมครับ change source อันแรกก็คือเปลี่ยนนะฮะพอกดปุ๊บเราก็จะไป browse นะหาไฟล์ที่ Excel ที่มันอยู่ณปัจจุบันเห็นไหมฮะเราสามารถ browse ไปได้นะฮะ เพื่อไป map จับมือกับ Data Source ในตำแหน่งที่ถูกต้องเห็นไหมครับ นี่คือวิธีการนะฮะส่วน option อื่นนะผมปล่อยเอาไว้ก่อนนะเรื่องของ edit PB ID หรือว่า permission หรือ clear edit permission หรือ clear permission อันนี้นะครับ